วัสดีค่ะ
ปกติแล้วตามร้านค้าทั่วไปจำหน่ายขายขวดละ
พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพง
10 บาทแต่วันนี้ณ
สุผู้สุคนค่ะ
ที่นี้เราไม่
ตอนนี้ ช่วง check sound นะคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งกำลัง check sound กำลังขายผลิตภัณฑ์สินค้าอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้
ฉะนั้นวันนี้เรา
หน้าประตูทางเข้าค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง
แจกฟรี กับที่ชมชมก็คือครับเดินไปรับได้เลยนะครับที่บูธงานของเราคนละหนึ่งขวดจำนวนจำกัดเบิดแล้วหมดเลย
พร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เต็มวงใหญ่ที่ ทุ่งนาไอ้จอนนี่มือปราบนะคะ
ดื่มแล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะครับไปที่ร้านคุณช่วยร้านส่งผู้ใดมีจำหน่ายขายขวดละ
ทุ่งนาไอ้จอนนี่มือปราบเห็นบ่าวเอกกับไอ้
10 บาท
สาธิต
ขวดโอ้ย
อายุ 18 ปีขึ้นไปเดินไปรับ
เห็นบ่าว
เดินไปรับได้เลยนะครับที่บูธงานของเรา
เห็นบ่าวเอกกับ
จ้า
สวัสดีครับผมกับไอ้สาธิต
กับบ่าวเอก
โอ
เอาตอน้นั้นวันนี้
แม่ มาถ่าย
วันนี้
ว่าแม่นมาถ่ายกับไอ้สาธิต
พี่แซมกำลังมวนเลยนะวันนี้สามารถฟรีสไตล์ได้แต่ว่าเอาเดี๋ยวก่อนพี่แซมปล่อยเพลงพรุ่งนี้วันนี้หนึ่งวันหนึ่งเพลงหนูจะร้องเพลงอะไรวันนี้
ตอนนี้หน้างานมี ดาราดัง
ขอเพลงหนึ่ง
แม่นบ่ไอ้สาธิต
เพลงเก่าๆลูกทุ่ง
ดาราดังเนาะ
เก่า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 ลูกทุ่ง
เราฟื้นเพลงเก่าขึ้นมา
เออ
ที่ดีเก่า
รอสุดแล้วบ่นี่
มา
ฮะ
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
โอ้ยถ่าย ข้างๆบ่ได้ตัวนี่ ต้องลบเลี่ยงนั่นของไผของอ้ายบ่นั่น
โอ้ไม่ตี
โอ้ยมานั่งเป็นดารากะเอามานำเนาะน่ะเนาะ
ไม่ไอ้ขึ้นมาทีมงานเอาไปใส่มาเอิญพี่น้องเขาสู้กุ้มปิดมาเอิญซอยกัน
ฮะ เอามานำบ่นั่น
เอามานำเดี๋ยวมื้อแรกจะได้โจมขึ้น
โอ้
ทีมงาน
เวทีอยู่นี่
ยแม่
จะได้ขณะนี้พี่น้องกำลังชมอยู่ในกลุ่ม
เบิ่งหันสาดไปใส่เต็มๆเลย ออกกล้องบ่ได้
ของเราตอนนี้ 9,000
จ้า
นะครับ 9,000 เกือบจะหมื่นคนแล้วนะครับซื้อบัตรเข้าเลยนะครับที่ช่องสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับเขามาในบัญชีจนนี่เลยนะครับไม่ของไอ้เรานำ
คนเป็นตาหลายอยู่บ่อ้าย หลาย จ้า หลาย โอเค แตกวืนๆมาเลยแม่นบ่
ไปใส่ทีมงานเราไปใส่มาเอิญพี่น้องเข้า
สวัสดีครับ
มาซื้อบัตรเขามาสำหรับพี่น้องผู้ที่มาบ่ได้แด้
แตกวืนๆมาเลย โดยเฉพาะผู้สาวเนาะ
พี่น้องผู้ที่มาบ่ได้พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดที่มาบ่ได้
นั่งเบิ่งบ่หยังนั่งเบิ่งผู้สาวเด้อ
นั่งท่าเบิ่งผู้สาวบ่
ซื้อบัตรเข้ามาในกลุ่มของเรา
ถ้าผู้สาวไม่มีคู่ มาหาพี่ก็ได้
ไปเหมือนได้เลย
โอ
นะ
ต้อนนี้ 10,000 คนกำลังรับชมอยู่ในกลุ่มเปิดในกลุ่มเปิด
ยจะเป็นเล่าคัก ถ้าผู้สาวบ่มีครูมาหาพี่ก็ได้ว่าซั่น
หลายสี
ตอนนี้ไล่กลุ่มเปิดอีกจังหน่อยเขาจะสิปิดกลุ่มเปิดแล้วไปเปิดกลุ่มปิด
พ่อกองจองกองจองกองจ่องกองจองกองจองกองจ่อง
แมนตอนนี้เชิญชวนนะครับ 10,000 ท่านตอนนี้กันซื้อพวกเราไปก็จะได้หมื่น
เพลงเจ้าเป็นจังไดเพลงเจ้าเป็นจังได
โอ้มันหลายล้านวิวจักล้าน
ไปได้ตอนนี้
ฮะ
วิว
เพลงเจ้าเป็นจังได
ครับพี่น้องครับ
20 ล้าน
ถึงวิธีรอบนี้ยังโอเป็นทางการนะครับ
โอ
กอง้
เนาะ
แม่
จ่อง
แห่งพอดีจะถึงมา
ศิลปิน 20
อาย
กล่าว
ล้านวิว
บ่บ่าวเอก
ตอนรับพี่น้อง
โอ้ยอยากอายแล้วเนาะ
ว่าตอนนี้
เข้าสู่ทุกคน
อายบ่เจ้า
เอาหัวไว้ไหวดูเอาหัวดู
นะครับไอ้พี่น้องที่กำลังรับชมทั่วโลก
อายแล้วบ่
ทักทายพี่น้องทุกท่านที่เดินรับชมอยู่ทั่วโลกนะครับ ตอนนี้ครับ
โอ้ยจะเป็นคักหลาย
โอ้คนบนคนทำบนแน่เลยเนาะ
จะเป็นเราคักหลายอายสาธิตตายต่ำเพียงเรา 20 ล้านวิวพุ่นเด้พี่น้อง
เดี๋ยวผมพูดแก้วครับ ครับตอนนี้ต้องกราบขอบคุณ พี่น้องทุกๆอำเภอทุกๆจังหวัดและทุกๆทั่วประเทศแม่กระทั่งที่อยู่จากทางบ้าน
โอ้ยเล่นกับไอ้สาธิตว่าซั่นหมู่ซั่นบ่ลูก
และก็ที่นั่งอยู่บริเวณนี้นะครับเนาะผมจอห์นนี่มือปราบนะครับผมต้องกราบขอบคุณทุกท่านทุกหัวใจ
ป้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าๆค่ะตอนนี้2 ทุ่มกว่าๆคนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆอยู่ทุ่งนาไอ้จอนนี่มือปราบพุ่นเราเว้าอยู่เทิงเวทีพุ่นพี่น้อง
ที่ให้เกียรติมาก เที่ยวตรงหน้าโบมาชม สาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อนี้เป็นมือดีพร้อมกับวันเสาร์มืออื่นเป็น วันหยุด
สาวน้ำยืนพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน้า
คนหลายแห้งตอนนี้ผมกำลังจัดการลานจอดรถอยู่ครับ
ทางเข้าแหน่จักหน่อยหนึ่ง
นั่งเขาทั้งหนาหาหมองนางเด้อพี่น้องเด้อเขามาในบริเวณสังกะสีนางในเบิร์ดครับพี่น้องครับหาหมองปูหมองนางเลย สามารถจับจองที่นางได้เลย
ฝุ่นหลายเอาเหลือ
ขอบคุณทั้งบอสโจขอบคุณทั้ง
ไอ้สาธิตเจ้าบ่เอารถฉีดน้ำพรมแหน่จักหน่อยหนึ่งฝุ่นหลายคัก
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคน นะครับทุกๆท่าน ที่ได้มา
คุณนายเอาแม่
ม่วนซื่นน้ำกันกับจอนนี่นะครับเนาะจากที่บ่คิดบ่ฝันบ่ไว้กล่าวไว้
ฝุ่นหลายคัก
คุณนาย
กับปู่กับย่าผมบนไว้ครับบนไว้ว่าคันเพลงไทยผม100 ล้านวิวเป็นเพลงแรกเพลงนั้นคือเพลงแสดงอาการ
อิหยังก่อ แม่น เฮ้ยบ่เอารถฉีดน้ำมาฉีดแหน่จักหน่อยหนึ่งตะเวนเว้นนั่น
บอกกับบอสโจไว้ตอน 10 ล้านวิว
ฝุ่นมันหลาย
ว่าคันเพลงนี้100 ล้านวิว ผมสิ
ฝุ่นมันหลาย
จ้างสาวน้อยเพชร
สาวน้ำยืนตัวเห็น
สวัสดี
บ้านแพง
ประจำสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
มาทุกงานผม
จ้า
ะ
เห็นประจำ
ผมก็บอกว่า
จ้า
ได้เบิ่งประจำได้
บ่คิดบ่ฝันว่ามือนั้นมันจะมาถึง
ขอบคุณค่ะมาแต่ไสค
เป็น FC
นะครับทั้งๆ
ะ
มาแต่ซีนทอนจ้ะ
ที่เพลงแสดงอาการของเมกอภิสิทธิ์ตอนนั้น
สิรินธรโอ้ บาง
จ้า
ถือโควิด
หันก็มี พี่น้องทางสิรินธรมาทักหนู
นะครับยุติหยุด
จ้า
คือกัน
ซื่อๆอยู่ 20 ล้านวิว
ฟังเสียงกับโหได้ว่าสาวน้ำยืน
เป็นปีเลย แต่ผมก็บอกกล่าวกับปู่กับย่าตลอดปู่ย่า
แสดงว่าสิรินธรมาหลายเด้นี่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวสิเจอยายเวอร์ว่าเด้อ
ปู่ย่าพญานาคที่ตั้งอยู่หน้าทุ่งนา
จ้า
จ้างแหน่อย่าเบิ่งแต่บ้านอื่นหลายว่าซั่น
เนาะบอกกับปู่ปู่กับย่าดันอยู่จนฮอดสู่ทรงฝันให้เมกอภิสิทธิ์โด่งดัง และเพลงมี100 ล้านวิว เพลงแสดงอากาศ
อุ้ยฝุ่นฝุ่นฝุ่น
บ่เชื่อบ่ฝันครับ
ฝุ่นหลายแฮงพี่น้องเพราะมันทุ่งนานี่แหล้ว
100 กว่าล้านแล้วตอนนี้ นะครับจน
ฝุ่นเยอะมากฝุ่นเยอะมาก
ผมกะได้บอกกับโจบอโจว่าหาโอกาสหามือหาเวลาได้เด้อก็บ่ได้คิวกันจักเทื่อ
แม่
ได้บัตรสิได้ก็ได้มือดีซ้ำได้วันเสาร์
ว่าได้ได้บ่ได้ง่ายๆบัดนี้
ได้มันก็ได้ไม่ง่ายๆมีแนวอยู่แนวดัน
บรรยากาศทั่วๆไป หน้าทางเข้าประตูทางเข้าพี่น้องคะ
มือโทรมาหาผมวัง สีมาเล่นอยู่บ้านหนองบัวฮีไม่นั่งคุยกันมือนั้นก็บ่ได้คิวเด้
ครับ
บัตรสิได้โทรมาไอ้คิวหลุดวันเสาร์ 17 กุมภา
คนมาเรื่อยๆพี่น้อง คนมาเรื่อยๆสวัสดีค่ะ
เอาไอ้เอาโอ้ยบัตรสิได้ก็ได้ง่ายๆนะครับเนาะ ก็ได้มือดีพร้อมเป็นมือวันเสาร์ที่พี่น้องมืออื่นข้าราชการหรือทำงานเอกชนทำงานหน่วยงานต่างๆหยุดวันอาทิตย์สอดแจ้งไปน้ำกัน
สวัสดีค่ะ มาแต่ไสคะมาแต่ไสคะ อยู่พิบูลเฮานี่เนาะอ๋อจ้ะ จ้ะ
ต้องกราบขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะจ้ะ
พิบูลมังสาหารที่เคารพ และกราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่อปพล
ค่ะ อ๋อรู้จักค่ะรู้จัก
ของตำบลละเว หน่วย
ไปเล่น
ผู้นำชุมชนบรรณแก่ชาวบ้านบรรณแก่ทุกๆท่านพี่น้องชาวบ้านตำบลละเว
อยู่ ไปเล่นอยู่บ้านเราประจำ จ้ะ จ้ะหากินปลานำเรา
พี่น้องชาวอำเภอพิบูลตลอดจนพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะที่ให้เกียรติเดินทางมาเที่ยวในค่ำคืนนี้บอกเลยครับมื้อนี้จะเป็นมื้อที่อบอุ่นมากนะครับฝาก
ขายก๋วยเตี๋ยวบ่คะอ๋อ อ๋อจ้ะๆๆอ๋อค่ะๆๆจ้ะ
ไปถึงเพราะไอ้เพราะไอ้กับเวที 12เรา
ไปถึง คุณนะ
จ้ะจ้ะๆ
12,000แล้ว อาจจะไหนกะ ผู้ใดซื้อบัตรขอมาเบิ่งเด้อ ขอให้บอกปู่บอกย่าหยังขอให้หอสำเร็จปู่กับย่าบอกให้ตั้งแต่เลขนั่นละ
โอ๊ยอันนี้แล้วสิซื้อ
จะไหนกะผู้ใดซื้อบัตรขอมานะครับของคุณโสมโอทีนะครับ
ค่ะ จ้ะ
ไอ้
อย่าว่าบ่ให้ขอเลขติล่ะเนาะ
บัตรกลุ่มปิดเท่า 129 บาท
129 บาท
129 บาทเฝ้าซื้อเข้ามาเลยครับ
FC สาวน้อยมันต้องขอเลขเด้
เฝ้าซื้อเข้ามาเบิ่งมามวนน้ำกันนะครับเนาะเดี๋ยวจะไปเพิ่นสิปิดกลุ่มเปิดแล้วเพิ่นสิไปเปิดกลุ่มปิด
บ่คะ แม่นอุ๊ยเห็นอ้ายเลาตั้งแต่สมัยเลาเป็นทหาร
เอาขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องทุกท่านและที่ำคัญสุดต้องขอบคุณ
ค่ะ
ทางครอบครัวของภรรยาก็คือ
อ๋อหนูไปอยู่
เจ้าของที่นาเพิ่นพื้นที่ที่เพิ่นให้เกียรติ
หนูไปอยู่มื้อนั้นเกาะกลางบ้านขวาว
คุณแม่
เออไปอยู่ค่ะ
แม่ตู้แม่เฒ่าที่เพิ่นอนุญาต
มื้อนั้นหนูไปอยู่ แม่นแต่ว่ามื้อนั้นมื้อน้องมาออดิชั่นหนูบ่ได้ถ่าย
และพี่สาว ของภรรยาพี่
เพราะว่า
อิ๋วกับพี่อ้อยที่อนุญาตให้น้องเคยใส่ทุ่งนา
เพิ่นชุลมุนเนาะมื้อนั้นเนาะรถไฟมาช้าเนาะ บ่คิดว่ามีคนมาออดิชั่น
พาพี่น้องมามวน นะครับขอบคุณแม่ตู้หลายๆนะครับเนาะขอบคุณภรรยาสุดที่รักที่อนุญาตให้ผัว
หนูเลยไปอัปคลิปอยู่ไกลๆอ๋อจ้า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  เป็นกำลังใจกันไป
อยากเฮ็ดหยังก็บ่ห้ามบ่ปราม
วงสอง วงสอง
ของแท้อีหลี
วงสองบอสโจ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวจะหน่อยมอบความมวลซืนอ้าวน้องอุ๋งอิง
จ้า จ้า คนเริ่มมาเรื่อยๆ พี่น้องทยอยมาทยอยมา
ลองกินมาได้เดี๋ยวโอ้ ลุงกินมาแล้วเมื่อกี้กินไปหลายขวดแล้ว
ก็เป็นอย่างกินเองก็ได้ครับ กินเองก็ได้
ขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวจะมอบไมค์ให้ท่าน อาจารย์เพิ่นต่อไปนะครับเนาะคืนนี้บอกได้เลยม่วนแน่นอนยาวไปสอดแจ้ง
พี่น้องกำลังหลั่งมาค่ะ ตอนนี้พี่น้องค่ะ
จะเป็นตะวันซ่อน
ว่าคนสิหลายบ่นอว่าซั่น ลุ้นอยู่ค่ะ พี่น้อง หลายอยู่ดอก เพราะว่าบ่ทันเดิกค่ะ เฮาก็ 2 ทุ่มกว่า คนกำลังทยอยมาเรื่อยๆ บัตร 120 นะคะ บัตร 120 บาท สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแต่ทางใดคะ ค่ะ อ๋อ จ้ะ มาแต่ทางใดคะ
ขอบคุณมาก
แม่มาแต่ไส
ในพิบูลนี่แหละ
อ๋อ อยู่ในพิบูลนี่ อ๋อ
ติดตามเจ้าอยู่
อ๋อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะแม่ จ้า
โอกาสได้มาทำการแสดงให้กับพี่น้องทาง
ระวัง ระวัง
จ้า ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพลงเก่า
พี่น้องในพิบูลเฮานะคะ ถ่ายรูปนำว่าซั่น พู้นดารา ดารามารับแขก <laughs> อ้ายสาธิต โอ้ย อันดารารับแขกเพิ่นนี่นั่น ได้บ่คะแม่ ได้บ่รูป หลับตาบ่ จังว่าว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวจังถ่ายใหม่ก็ได้
ที่หลายที่เขาโลกของพึ่งเขาอยากฟังเพลงนี้นะ ได้ไหม เห็นบ่ อาจารย์สุทิน เพราะว่าพ่อเคยมาพูดแล้วว่าระหว่างหนูกับ
พี่น้องค่ะ กำลังทยอยทยอยมาเรื่อยๆ ค่ะ พาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศทั่วๆ ไป นี่ละนะคะ เพิ่นจะเช็คซาวด์ ขออนุญาตเพลงลิขสิทธิ์ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ